ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ดูกูคูกูคนนะครับวันนี้อยู่กับผมแฮมแล้วนะครับแจ็คผู้ไร้สาระนะครับวันนี้ป้าไม่เอาตรงแอลนานะครับตามภาษาเจ้าบ้านท้องถิ่นบ้านเฮานะครับวันนี้ผมจะป้ามาเสาะหาอีหวกนะครับจะเอาไปมกนะครับมกกินมาตอนนะครับเกี่ยวว่าทุกคนเกิดใหญ่มานี่ก็ต้องเคยกินกันกูคนนะครับมกอีหวกนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวไปเสาะมกอีหวกเนาะ
แม่มาเดี๋ยว
ก็ขอสวัสดีคนดูกูคู่กูคนนะครับวันนี้ผมจะปามาเสาะล่าหากินแบบเจ้าบ้านนะครับวันนี้เราจะมาซ่อนอีหวกนะครับเนาะเดี๋ยวพอโดดใดก็อู้นี่มองน้อยเดียวนะครับพอมองน้อยเดียวดู โอ้ <laughs> ปอมกแล้วนะครับแขกกูดลงไปกำเดียวนะครับ โอ้โหดูพอได้นะครับเนาะวันนี้เนาะวันนี้เราจะได้มกอีหวกกันนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ใส่น้ำพุนี่เนาะ อืมมกอีหวกมกอีหวกมกอีหวกท่องไว้ในใจนะครับมกอีหวกมกอีหวก
มาซออีหวกเต็น
นะ เป็นวงแล้วนะครับอยู่ง่ายกินง่ายนะครับเนาะตามภาษาบ้านเฮาครับ มีหยังก็ซอกกินกันไปเด้อโอ้ยกูดลงไปก็ถึงพอได้แล้วนะครับอีหวก
อยากลอง
โอ้นักแต่ขนาดมองน้อยเดียวดู อีหวกใบอีหวกเงา วันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับแจ็คผู้ไร้สาระหลังจากห่างเหินจากภารกิจ
หอยด้วยหอย
ทำคลิปไปหลายวันนะครับเนื่องจาก ติดงานนะครับ ปลูกนาครับกำลังแล้ว กุดลงไปก็ถึงหนักเลยนะครับ มงเดียวนี่ถึงปอมกแต่นะครับเนาะเดี๋ยวผมเบิดผมจะไปเนี่ยเมนูมกอีหวกนะครับ ความจริงผมก็จะมาเสาะหาแมงดานะครับ <laughs> มันมีอะไรเล่นอีหวกวะเนี่ยนะ ผมจริงก็จะได้แมงดาแต่แต่ว่าก็ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับเอาไปตำนะครับ โอ้หากินยากเหมือนกันนะครับแมงดาตัวเป็นๆสดๆนี่นะครับ แต่บ่ได้กินนะครับเพราะว่า สมัยนี้เปิ่นใจยุกใจยานะครับเนาะแค่ใส่ปุ๋ยแค่สับยาหน่อยเดียวหนึ่งก็แบบไปไกลแล้วครับแมงดาเดี๋ยวมันหูครับ มีแมงดาก็เอาอีหวกนะครับได้หนึ่งก็เอาหนึ่งเนาะ ในมงนี่ก็มีนะครับตึงอีหวกกบอีหวกเขียดอีหวกคังคกอีหวกคังคาก <laughs> มีหมดนะครับมันถึงรวมกินกันไปได้เนาะถ้ามันเป็นลูกออดอยู่เนาะ แต่ถ้าว่าเป็นตัวใหญ่แล้วได้รวมกินกัน <laughs> แต่ก็มีคนกินอยู่นะครับเนาะ ข้างคกข้างขาก
ดูตัวยังไงดู
บรรยากาศบ้านนอกเขาครับหยะนาแล้วก็ เสาะล่าหากินกันไปตามภาษาเนาะครับเนาะ ความสุขแห่งแบบหนึ่งนะครับเนาะที่ ในห้างสรรพสินค้ามีขายครับ อยากได้เขาต้องมาเสาะเองแถวบ้านเฮานะครับเนาะแถวบ้านนอกนะครับเนาะ อากาศก็เย็นสดชื่น ปลอดภัยไร้มลพิษ มีหมดอีหวกวันนี้นะจะเอากี่คู่ก็ได้จะเอากี่ห่อก็ได้อันนี้มันกุ้นนะเด้อดู กะไหนนี่ที่ผมหันนี่มงมงเม้งเม้งนี่แม่นนึกนั่นแน่ในอีหวกครับดู อื วันนี้ถึงจะมกอีหวกนะแม่แรงนี่นะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ดูพอไว้ก่อนนะครับ ว่าจะได้กิน อีหวก แต่ละเตี่ยนะครับ ดู โอ้ยหยับหยับเลยอะมงนี่ครับ กว่าจะได้กินอีหวกกว่าจะได้กินแมงดานะครับต้องลุยน้ำไปสอยอย่างนี้นะครับ ดู โอ้ถึงอีหวกถึงแมงดา แมงดานี่มันต้องหันไข่มานะครับ แล้วแม่มันจะอยู่หลุมมันนะ ต้องลุยน้ำไปอ่ะ มันก็มีบุบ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 เสียงคล้ายๆยัง มีแมงยังอยู่ในเนี่ย ลองเอาคมใจงูนะพี่น้องท่านผู้ชมเนาะ คงจะเป็นแมงอื่นเนาะเนาะบุบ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  เสียงน้ำ สหาแมงดา ก็จะได้กินแมงดาตัวเป็นๆจะเลี้ยงง่ายเลยนะครับ มึงเตี๋ยเดินหนึ่งเธอกระต้อนได้สองตัวกันมั้ย อันดับแรกผมต้องสอหาไข่กัน <laughs> สำหรับคลิป สอหาไอหวกวันนี้กับผมก็ขออนุญาต จบไปเพียงแต่อี้ก่อนนะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ดูที่ติดตามรับชมรับดู ทุกช่องทางการดูเลยนะครับสวัสดีครับ